มาแล้วครับ ปลาตัวแรกครับ บ่เป็นปลาตัวแรกหรอกครับ ก็ มาตกได้สักพักเนาะครับ ก็ ปลาเล่มเขาครับ นี่เนาะครับปลาขาวครับ ครับก็ หมองนี้เมื่อวานผมเฮ็ดไว้เนาะครับ เมื่อวานปลดปลาไปเรียบร้อยเนาะโอ้เมื่อกี้ปลดปลาไปเนาะครับ ผมเพิ่ง มาเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่ เมื่อวานเฮ็ดแล้วเนาะครับก็ออกไปตกปลาอยู่หนองเบน มื้อนี้ก็เลยมาลองเลย ก็ นั่งตกได้ก็สักพักครับออกมาช่วงประมาณเที่ยง ก็ได้ปลา กาตัวนึงครับปลาขาวกับตัวเมื่อกี้แล้วครับ เลยลองถ่ายเลย เริ่มถ่ายเลยเนาะครับ ก็มื้อนี้ใส่คัน สามจุดศูนย์ คือเก่าครับเป็นคันสามเมตรคือเก่าเนาะครับ ตกแบบ ไม่ตายครับผมตกแบบนาดิน สภาพน้องโดยรวมกับสภาพไม้โดยรวมสิวางได้ดอก อยู่บ้านเอื้อนน้องไหมครับ อยู่นี่เพิ่นเอื้อนน้องเนาะครับน้องแรงอำเภอทุ่งฝนครับ ไม้ในหมู่บ้านผมครับ นี่ ก็ ทางนั้นก็มีนักตกปลาอยู่ สองคนนะครับเพิ่นก็กำลังถากกำลังถางอยู่ แต่ว่าผู้อื่นบ่ได้ทางก็มีดอกว่าเพิ่นมาเปิดใหม่คือกันครับเปิดหน้าใหม่คือกัน ก็เดี๋ยวจังได จังย่างไปเบิ่งเพิ่นเนาะครับ เอามาลุ้นกันยาวๆครับสิได้บ่ได้เนาะครับมื้อนี้ครับ คลื่นลมเนาะครับคันบ่เฮ็ดคอกไว้นี่ คือสิ <laughs> สิยากอยู่ครับผมพูดนะ ลมคลื่น ก็นิ่งอยู่ครับ สงสัยสิมีปลาผ่านมาสองตัวครับ <laughs> แต่ว่าก็ ยังเว้าบ่ได้เนาะครับ เพราะว่า ผมวัดวืดไปเทื่อนึงอยู่ครับ บ่พื้นว่า ผมเห็นมันทุ่นยกสองเทื่อสามเทื่อเนาะครับก็เลยลองวัดเบิ่ง ก็ เทื่อที่สามครับจึงได้ปลากาหน่อยตัวนี้ขึ้นมาเนาะครับ ปลากาตัวแรกครับ แล้วก็ วัดวืดครับบัดนี้ก็ เป็นปลาขาวขึ้นมาเลยบาดนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ทุ่นจมอยู่เด้ครับ ทุ่นลงคอนึงอยู่ ลงนิดนึงอยู่ แต่ว่ามันคือบ่ไปตัว บ่ไปหน้ามาหลัง เออ เอา สงสัยสิเป็นปลากาคือว่าครับ แต่ว่าก็บ่รู้ครับ เพราะว่ายังบ่ทันเห็นตัวมันอยู่เนาะครับ เอาก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศครับ นกเป็นนกนกเป็ดน้ำเนาะครับ หลายครับ เพิ่นสิโปรโมทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับอยู่นี่ครับ แต่ว่าก็เป็นแค่โครงการซื่อๆเนาะครับผมก็บ่รู้คือกัน ผมก็ได้ยินแต่เพิ่นบอกให้ฟังคือกันครับอันนี้ครับ ก็ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับอันนั้นก็ได้ผมก็ บ่บ่ได้เนาะครับอันนี้ครับ ก็ยังดีครับที่ยังมีหม่องพอได้ มานั่งตกปลาเนาะครับ เอาผู้ใดว่างอิหยังจั่งใดก็มาเนาะครับ เมื่อกี้ทุ่นมีอาการเนาะครับทุ่นสะเดือดครับเมื่อกี้ครับ อยู่ซื่อๆมันก็สั่นนะครับเออเอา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  แต่ว่า ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับปลายังบ่ได้มันบ่เอาแหมครับ คล้ายๆปลาเขาเล่นเหยื่ออยู่ครับ ปลาเขาเหยื่ออยู่เดะ แต่ว่าจั่งใดล่ะ ยังบ่เอา ที่ว่าเหยื่อเป็นเม็ดเนาะครับ เอาครับก็ ดีครับก็ยังดีครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ อย่างน้อยๆก็มีความหวังนิดๆครับผม อ๋อจั่งใดจั่งมาเบิ่งกันอีกทีครับสิเป็นจั่งใดเนาะครับ เนาะครับ นั่งลุ้นตั้งโดนครับ ครับ เอากลับมาเรื่อยๆครับ อ่า เซตเฮาครับผมเซตเฮา อ้าวก็มาเรื่อยๆครับผม อ๋อปากกาเนาะครับ ปากกามาเรื่อยๆครับ ก็ ไซนี่ก็ถือว่าโอเคครับ พอได้ปิ้งครับผม พอได้ผู้เฒ่าทอดเนาะครับมื้อแลง อ่า นะครับผม ก็ถือว่า ประมาณสามนิ้วมือครับ โอ้สวยเนาะอัน ขนาดปลาได้ครับสามนิ้วนี่ครับขนาดปลาครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ อันนี้ปลาขาวครับปลาขาวครับโอ้ปลาขาวเขาครับ โอ้เคยถ่าโดนแท้ปลาขาวนี่ นะครับ มาเรื่อยๆครับเอามัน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  เอาครับ เริ่มมาเรื่อยๆครับ เอา มีความสุขครับมีความสุขครับที่ มาตกปลาที่ทำเอง ปลาเริ่มมาเนาะครับถึงจะน้อยตัวแต่ว่าก็มีความสุขครับ ครับผม กับบรรยากาศ ตอน ค่ำๆเนี่ยเนาะครับ บ่ายแก่ๆครับผม ก็ เบิ่งเอาครับ สภาพที่มาเฮ็ดไว้โอ้โหแจ๋วเลยครับ หมายเนาะครับ ที่มาเปิดไว้ นี่ก็ ผมเอาเรือคายักลงครับเอาเรือคายักลงเห็ดเนาะครับ พูดถึงคืนน้ำเขาตีออกมาในคอกนี้แล้วอ่ะ มันมีเม็ดขึ้นนะครับบ่แม่นว่าบ่มีเม็ดเด้ ผมนั่งเบิ่งโดนเติบแล้วผมเห็นมันมีเม็ดเด้ผมเลยเริ่มเปิดกล้องขึ้นมาเนาะครับ มันเริ่มมีเม็ดครับมันเริ่มมีเม็ด แต่ว่าบ่รู้กันครับว่าสิเป็นอิหยัง หรือสิเป็นชะโดบ่รู้กันครับอันนี้ครับ แต่ว่าก็บ่เห็นมันไล่ปลาหน่อยนี่หรอวะวะ เสียดายครับมื้อนี้บ่ได้เอาคัน อันนี้มาลงไว้เนาะครับเพื่อได้ชะโดอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองเบิ่งอยู่ ผมสิเอา คันอีกคันหนึ่งมาลอง ถิ่มเหยื่อเปลี่ยนไว้เนาะครับ บ่แน่ครับผมว่าครับ อาจสิมี คลิปสวยๆงามๆให้ เอฟ ซี กับผู้รับชมได้ติดตามกันเนาะครับ เป็นช่องตกปลาเล็กๆครับผม ก็บ่แม่นช่องตกปลาดอกช่องเฮ็ดสมปูสมปุ๋ยไปนะครับ แต่ว่าส่วนมากสิตกปลาซะส่วนหลายครับมื้อใดว่างก็ออกมาเนาะครับ ก็ตั้งแต่ นั้นแล้วล่ะครับผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นป่วยครับผมไปใส่ไกลบ่ได้ก็เลย ช่วงนี้เพิ่นก็อาการถือว่าโอเคแล้วก็ เอาออกมาตกปลาได้เนาะครับ ก็เลยอยู่ค่ำได้นะครับปกติบ่ายสอง กลับบ้านครับผม เอาเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวสิแวะไปถามกับ หมู่เพิ่นข้างๆอยู่ดอกครับเพิ่นเป็นจังไดเนาะ เอาครับ เอาลุ้นเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะกลับบ้านพุ่นแล้วครับผม ก็ผลงานก็พอได้เนาะครับ นี่ครับผม มื้อนี้มาแบบฟ้าวๆครับผม เอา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  เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับสิเป็นจังไดเนาะ ครับก็ย่างมาเบิ่งหมู่เพิ่นเนาะครับ เพิ่นจักพากันได้บ่ดอกครับ นี่ก็เซียนไทยครับ ทางหลังหันก็มีอีกเจ้าหนึงครับไอ้รัฐครับ เดี๋ยวจังไปถามเพิ่นครับเพิ่นเป็นจังไดแนววุ ขออนุญาตนะครับ
โอ้ยเรื่องของแนวใส่มานำดอก
เว้เป็นจังไดผู้ทั้งนี้ได้ปลาบ่เนาะครับ
โอ้ยตะเพียนตะเพียนปลาขาว
โอ้เพิ่นได้ครับเพิ่นได้ครับ ปลาตะเพียนเนาะครับนั่นครับนั่นครับ
มีในถุงยางลืมเอาแนวใส่มานำ
นี่ละนี่ละมันเป็นสิละคันลืม โอ้ ทั้งทั้งนั้นเป็นยังไงครับทั้งไอ้รัฐเป็นยังไง
นะเราได้ ปลาขาวตัวหนึงฮะ
อืม
ปลาขาวตัวหนึง
ปลาขาวตัวหนึ่งว้าว
ปลาขาวนะ
เพิ่นได้ปลาขาวนา
มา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 
เอาเอา
ถึงหรอวะ
วันเพิ่นเสียวแล้วติครับนั่น โอ้
นั่นนั่นนั่นเขาหรือเปล่า
เอาเอาเอาโอ้ยขันผมมาย่างมาเพิ่นกับบ่ได้ปลาเด้ครับโอ้ยงึดหลายครับ
โอ้ยยังไม่ดูเลย
เอา
เข้าวัดต้องพูดนะ
เอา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 
ฮะ
เอาครับ คันกะคือว่าเนาะครับคันเพิ่นอยากแข็งแน่อยู่ โอ้มื้อนี้เพิ่นคือหมันเนาะวะเพิ่นกินข้าวกับหยังเนาะมื้อเช้านี้เนาะ
กินของกล้วยนะส่งไปนะ
นั่นโอ้
เบิดกล้วยสี่หน่วย
เพิ่นว่า อืมโอ้บ่เอารุ่นเพิ่นครับ
โอ้ตะเพียนบ่ตาตาตาเพียนบ่นี่นะดึงแง่งแท้
เอาครับ โอ
โอ้ยปลากินกล้วย้พุ่นนะปลานะ
ปะโถ โอ้ปลาขาวตัวใหญ่เด้อครับนี่ครับปลาขาวบ้านผมครับ น้องบ้านผมครับ ผู้ใดสนใจก็มาได้อครับ หมองซิดหลายครับหมองซิดนี่หลายยาวเอ็ดเล็ด
หนองบักไง
น้องบักใหญ่ครับน้องแจ็คไรก็คือ
โอ้ไรไรอยู่
ผมว่ามันพันกว่าไร่พุ่นแหละครับแต่ว่าเพิ่นถมเหลือบางห้าร้อยไร่นี่แหละครับหรือสามร้อยไร่อุผมก็บ่รู้กัน
เนี่ยปลาก็ได้วันนี้
นั่นเบิ่งครับเบิ่งผลงานเพิ่นครับ
เนี่ยปลาก็ได้
โอ้เพิ่นได้ปลาตะเพียนโอ้
ตะเพียนสองแม่
เฮ็ดแล้ววะ
ปะโถปะโถเอาทางนั้นเพิ่นสิกลับเนาะครับเพิ่นยากเวียครับทางนั้นครับ
เมียโทรนำแล้ว
นี่ก็เพิ่นมารุ่นให้กำลังใจกันเนาะครับโอ้มวนมวนมวนครับ เอาเอาเอาครับ เอาขออนุญาตด้วยครับ
สูกล้วยไว้ สูกล้วยไว้
ครับผม อันนี้คือสภาพ น้องโดยรอบเนาะครับบอกกับเชิงว่าโดยรอบครับ หน้าที่พากันมานั่งตกปลาเนาะ พูดแล้วครับสุดลูกหูลูกตาครับ น้องบ้านผมครับ ทั้งนั้นก็ ที่เห็นขาวๆเนี่ยก็น้ำครับ เขียวๆนั่นก็หญ้าครับโอ้ กว้างขวางดีครับมหาศาลครับอยู่นี่ครับ สภาพเนาะครับเอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งตกปลาต่อเนาะครับ ครับก็ หลังจากที่ <laughs> ไปยามหมู่เพิ่นมาเนาะครับ เอามากะเขาของเฮาต่อครับ เข้าไม้เฮาต่อครับ เฮ็ดไว้เมื่อวานครับ มื้อนี้มาลองเลย โอ้เพิ่นได้ปลาตะเพียนนะติ มื้อนี้ น่าจะโอ้เมื่อกี้ เอ้า มันเข่าแรงๆบ่ครับหรือจังไดครับเมื่อกี้มันอันนี้ทุนมีอาการอยู่เด้ครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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  มันเป็นยังไงดอกนี่ครับ กะ ตัวเบ็ดผม มันหลุดไปตัวหนึงครับ <laughs> บ่แม่นมันหลุดดอกครับผมเบิ่งแล้วมันเป็นการ มัดบ่ดีไหมครับผมก็เลยดึงออกเนาะครับ ก็เลยเหลือตัวเดียวเลยครับ หน้าดินตัวเดียวเนาะครับ มันเสียวเร็วมันเสียวเลยบ่ครับ เมื่อกี้มีอาการนะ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  มันยกครับมันยกนิดนึงครับ เออ เอาระบบไปต่อครับ โอ้ยเป็นยังไงครับนี่ บ่มีไปต่อครับเอาครับ ก็เนาะครับคือว่าล่ะครับ ผู้ใดว่างจั่งใดหรืออยู่ใกล้ผ่านมา ก็ลองมาเบิ่งครับ กับ น้องนี่ครับ ก็น่านักตกปลาหลายท่านรู้จักดีเนาะครับ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น โอ้ บ้าเอ้ย โอ้ย พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้ยปลายังโนบาดนี่เนาะบ่ทันเห็นตัวเลยครับเมื่อกี้ครับ ผมก็ค้าเบิ่งจับแต่กล้องอยู่โอ้ผมมาแล้วเห็นมันเอาแต่โดนละแม่ครับ ยึกยึกยักยักอยู่โอ้มันบ่เข้าปากครับมันบ่เข้าปากนี่จังได นี่มันเป็นปลาตะเพียนคือว่าครับ เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม สิมีตัวเดียวอยู่บ่ โอ้ ปลาหลุดมักตัวใหญ่เสมอครับเพิ่นว่านะเอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้เหยื่อบ่อนี้นะครับ เอาเลยโอ้เอา นี่ก็ปลาขาวคือกันละครับ สงสัยสิปลาขาวแล้วครับเมื่อกี้ครับ มีจังไดดอกครับบ่รู้กันครับแต่ว่า ปกตินี่ปลาที่หลุดไปตัวใหญ่ตลอดเนาะครับ อันนะครับอ่า นะครับ โอ้ ลิ้นแห้ง เอากระปดปลาเสร็จไปเรียบร้อยนะครับเอา เอาลองมืออีกดูมันเสียวอีกบ่เนาะครับ เมื่อกี้กินข้ามือเลยครับ โอ้ตุ่นผมบ่นี่ครับอ้าวโอเค โอ้แน่นอนแน่นอนครับโอ้ยังสี่กับมวนอยู่ครับนี่ อ่าบ่ใจครับบ่ใจครับดอกนี้บ่กินข้ามือคือเบิ่งหนึ่งครับ ก็ โดนๆมาเทื่อครับ ก็ ถึงสิมาช้าก็ดีกว่าบ่มาเนาะครับ นั่นๆนะ ทุ่นจมอยู่เด้ครับจมนิดนึงอยู่เมื่อกี้ มันวนบ่มันบ่ทันเอาติ อ้าว ก็ยังดีครับมื้อนี้ครับทุ่นมีอาการครับ บ่ใบคือ แต่ก่อนนี่ครับมันขยับอยู่เด้ครับทุ่นขยับอยู่ แต่ว่าขยับหน่อยอีหลีครับขนาดว่า อยู่ในคอกแบบเป็นกระจกแล้วเด้นี่ครับ โอ้ ปลากินเบาครับ ผู้ใดว่านี่ มาโลดเด้อครับ มือชิงหลิวเก่งๆนี่ครับ เอามาอีกแล้วครับโอ้ปากกาครับ ไม่แทนปากกาแล้วครับว่าอยู่ครับ เบิ่งครับ ตั้งแต่ปากกาคันผมกับโค้งซ้ำนี่แหละครับ โอ้มาติดมินแท้ตัวนี้ ครับผม ก็เหยื่อเป็นเหยื่อขนมปังเนาะครับขนมปังเหยื่อที่ผมใส่ตลอดแล้วครับ ผู้เรียกว่าปากกาไปกินขนมปังก็ นี่แหละครับหลักฐานครับ ครับผมกะ มื้อนี้กะโอ้บรรยากาศเนาะครับน้ำนิ่งดีขนาดผิวน้ำเรียบขนาด ของผมปลากำลังเข่าเลยครับ ครับผม เอาอีกแล้วบอ โอ้ ปะโทปะโทปะโท โอ้ คือหมานะวะ อืมครับผม โอ้ทางนั้นเพิ่นก็กิน ดีขนาดเนาะครับค่ำแล้วครับของผมปลาก็ยังเขาครับแต่ว่าผมต้องได้กลับบ้านแล้ว เพิ่นก็โอเคคือกันเพิ่นก็ปลาเขาคือกันริมฝั่งเพิ่นก็ได้อยู่คือกันเนาะครับมื้อนี้ เพิ่นได้หลายเติบอยู่มื้อนี้ครับ ก็มื้อนี้ก็เสร็จไปครับกับภารกิจพอแล้วแลงครับผม เอามาเบิ่งปลากันเนาะครับมื้อนี้ครับ ก็บ่หลายครับมื้อนี้ครับผมได้บ่หลายครับส่ำนี้ครับ ก็ถือว่า เดี๋ยวแลงอยู่ครับให้ผู้เฒ่าเพิ่นทอดกินกับตำบักหุ่งเนาะครับตำบักถั่ว ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ครับแต่ว่าเพิ่นนั่นนั่นได้หลายเติบอยู่เพิ่นได้ทรงมีแต่ตัวงามเนาะครับ เอาครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้ที่กดไลค์กด แชร์ให้เนาะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ